สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้
อืม
ท่านอาจารย์โอ้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว
เดินทางอีกแล้ว
นะ
อาจารย์ท๊อปแหละเดินทาง
กดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว แชร์แรน นะ คำถาม
อายุคำถาม อือหือ เจ็บจี๊ดๆทั้งวันเลยไปแล้ว เท่าไหร่ที่ไหนนะ
สหวิ
อ้าวกดผิดไปเลย
ทยาโหรา
เอาแล้วตกโอ้อะไรกันแน่เนี่ย
สหวิทยา
ตกลง ก็พูดมาครั้งเดียวเลย แล้วมีเออ โอ้เอ๊ะ
เบอร์เบอร์วันนี้เบลอตื่นเช้ามืดเนี่ย
อะไรวะ อืม ทำไมท๊อป ท๊อปก็นอนไปแล้วนี่
เบลอเลย
เออกินกาแฟปะ
กินไปแล้วเมื่อกี้นี้
เอาเมื่อกี้นี่เลยเหรอ ตกลงสหใช่ไหม
เออ
ตากระดิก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  เอ๊ะทำไมหน้าเฟซไม่มีวะ อ๋อต้องไปที่ เอ้า กดสหสี่กดสหสี่ เออ โอ้โห ใครอ่ะใครเอามาลงสาววิทยาโหรา ใครลง
ไม่รู้
แม็กลงให้อ่ะเนี่ย อันเนี้ย
น่าจะดูน่าจะลงให้แล้วมั้ง
โอ้น่ารักจริงๆดูกี่ครั้งละ กี่ครั้งละดูได้ไม่ได้อ่ะ เอ้า ทำไมลำโพงเป็นอย่างนั้นนะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล
แชร์แล้้ว
ว ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ตาซ้ายก็ดิกติ๊กติ๊กเลย แล้วเมื่อวานกลับบ้านไป
กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว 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 เร็ว เร็ว
ออกหมดเลย
เร็ว เร็ว กดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะสำคัญคือแชร์นะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ใครสะดวกแชร์นะคะจะตอบให้นะคะ
เร็
คุณสะดวกแชร์อาจารย์ก็
ว
จะสะดวกตอบนะคะ
เร็ว
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ใครอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
เร็ว นี่จะเล่าให้ฟังนะ ไอประสบการณ์ดูดวงเนี่ยบางทีเนี่ยทุกวันเนี่ยเราก็ต้องกล้าพูดความจริงตรงที่ว่าเป็นชู้เป็นน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนก็ต้องบอกกันตรงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะความรักมันมีหลายสถานะอย่างอาจารย์โอเนี่ยเรามาทำรายการตรงเนี้ย
อาจารย์เนี่ยงงตอนหลายงงมากเลยไอ้เรื่องเป็นแฟนกันเนี่ยบอกว่า
เออ
แฟนหนูอย่างง้นอย่างนี้นะบางทีอาจารย์นั่งฟังอยู่ตั้งนาน
เออ
เสร็จแล้วอาจารย์ก็ตอบไปประมาณว่าเขาเป็นแฟนกัน
อืม
แต่ไพ่ยิปซีเนี่ยถ้าต่างสถานะกันนะ มันความหมายมันเปลี่ยนเลยนะคะมันไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม
อาจารย์เข้าใจว่าเขาเป็นแฟนกันอาจารย์ก็ตอบไปในสถานะที่เขาเป็นแฟนกันพอเขาบอกว่าแฟนหนูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพอมาพูดไปพูดมาจริงๆอาจารย์แฟนหนูเขามี ครอบครัวอยู่แล้วอ้าวตายแล้วนี่ แปลผิดหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม ต้องเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ต้องแจ้งสถานะ
ต้องบอก ให้หมอดูด้วย
ว่าเจ้าเป็น
คือ บางทีหมอดูก็ คือโอ้แบบเจอคนดูดวงมาตลอดนะตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะ เขาชอบอะไรรู้ป่ะเขาชอบอะไรรู้ป่ะเขาชอบแบบกักอ่ะ กักข้อมูลของตัวเองอ่ะไม่ให้หมอดูรู้และให้หมอดูทักให้เต็มที่ไปเลยแล้วไม่พูดอะไรเลยเราเคยเจอนะ คนคนหนึ่งอ่ะ ดูในที่ทำงานด้วยเมื่อก่อนทำที่ทำงานเก่าการไฟฟ้านครหลวงอ่ะอาจารย์โออยู่
อืม
เพื่อนต่างชั้นกันคนละชั้นกันคนละชั้นหมายถึงว่าฟลอร์อ่ะ ชั้นอ่ะ เขา อยู่ชั้น2อาจารย์อยู่ชั้น7 2หรือ4ก็ไม่รู้ ปรากฏว่าไปดูดวงให้เขา เขาไม่ถามไม่ตอบ ไม่อะไรเลยเงียบอย่างเดียวเลยให้อาจารย์โอ้ทำนายอย่างเดียวเลย
เออ เออ
งงอ่ะเรางงเลยอะไรวะไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยแต่ว่าอาจารย์เคยดูคนแบบนี้ประมาณ ไม่น่าจะเกิน20ครั้งแต่ก็เจอคนแบบนี้อยู่ แต่ตอนนั้นงง นะคะ งงหน้านะแบบว่าไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยแล้วก็ คือไม่ตอบไม่ถามไม่อะไรเลยถามอะไรก็ไม่ตอบ
มาถ้าเข้ามาแล้วก็กดแชร์แชร์แล้ว
ใครที่เข้ามาแล้วอยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำทำไม่มีผู้แชร์ค่ะ
มาแล้ว อ๋อไม่มีผู้แชร์
บอกสถานะให้ชัดเจนนะคะความรักสั้นๆขอสถานะให้ชัดเจน โสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบนะ ผัวซ่อน
โสดแต่งงานหรือมีแฟน แชร์สาธารณะนะคะจะขึ้น ผู้แชร์สัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์ผู้แชร์ด้านหลัง
มาแล้วหนึ่งคนผู้หญิง
อย่างคุณเน็ตเนี่ยถูกต้องเน็ตความรักโสด
ยังไม่มีใครเข้ามาหรือมาก็เป็นพ่อไม้
ไม่มีคนจีบไม่มีคนจีบ
ยังไม่มีใครเข้ามา3 วันนี้นะ
ไม่มีคนมาจีบเลยค่ะ
3 วันนี้ครับ
ไม่รู้ทำไม หรือว่าถ้ามีก็ไม่สมหวัง คุณอาจารย์ไม่กล้าอ่านชื่อเลยต้องแชร์ก่อนนะคะแชร์สาธารณะนะคะ เดี๋ยวท็อปคนเนี้ย
เออไปเหอะไม่ต้องไปอะไรหรอกเออ
เนี่ย แฟนออกจากบ้านไปเขาจะกลับมาไหมคะเขาเป็นสถานะอะไรกับคุณคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ
หรือเป็นชู้เป็นผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบนะ มันมีหลายสถานะทุกวันนี้
เราไม่รู้เราบอกว่าเขาบอกว่าแฟนออกจากบ้าน บ้านใคร สถานะอะไรอะคะแชร์ก่อนนะ แชร์เหมือนคุณแนทเนี่ยค่ะเหมือนอาจารย์ท็อปบารมีจอมเทพเนี่ยค่ะ นะ อ่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
ไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วผมจะไม่แจ้งอีกแล้วนะถ้าไม่มีผู้แชร์ให้เห็น
เอาเป็นว่าถ้าไม่มีผู้ใช้เห็นเราถือว่าสละสิทธิ์ไปนะคะ
สละไปโดยอัตโนมัติครับผมนะ
พิมพ์อะไรมาก็จะไม่อ่านแล้วค่ะ
ผม หมดหน้าที่แล้วนะครับนะ
เพราะว่า เราบอกแล้วสถานะเนี่ยไม่ใช่สิเราจะบอกว่า ถ้าคุณสะดวกแชร์อาจารย์ก็สะดวกตอบถ้าคุณไม่สะดวกแชร์ให้อาจารย์อาจารย์ไม่สะดวกตอบให้คุณนะคะ จริงๆใครเป็นคนตั้งกติกานี้ขึ้นมานะ
โอ้ยเมื่อก่อนเขาตั้งกันทุกแทบจะทุกช่อง นะ
เขาตั้งหมดแหละคือคนที่แบบ ดูให้ฟรีจริงๆอ่ะโดยที่แบบว่าไม่ต้องแชร์ก็ได้อ่ะมัน คิดอะไรอยู่อ่ะ
คือแชร์ครับ
แชร์แล้วมาแชร์แล้ว เดี๋ยวกลับไปดูชื่อเขาใหม่นะคะ คุณสาค่ะแฟนออกจากบ้านไปเขาจะกลับมาไหมคะเป็นเมียหลวงนะคะ
เป็นความคิดฝันนะยังไม่มีใครกลับมาทั้งนั้น3 วันนี้ยังไม่มีใครกลับมาเลย
ไม่เมียหลวง กับแฟนที่ออกจากบ้านไป
ยังไม่มา
ไม่ใช่หมายความว่าไม่มีใครกลับมาเนี่ยไม่ได้ เขาอาจจะมีลูกหรือเปล่ามีลูกเขาก็กลับมาปกติแต่ว่า แฟนเขายังไม่กลับมาต้องพูดอย่างนี้ ก็นะคะเนย26แฟนจะมาง้อไหมคะทะเลาะกันค่ะสถานะอะไรคะ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเป็นแฟน แล้วเป็นแฟนของแฟน
เป็ นโสดแต่งงานหรือมีแฟน
เป็นดักแอะ
แล้วแฟนเนี่ยมีหลายแบบด้วย แบบไหน แบบไหน
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนนะต้องบอกสถานะมา เพราะเนี่ยทุกวันนี้ที่ดูอยู่เนี่ยแทบจะดูเรียกว่า เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนนี่พูดตามหลักความจริงเลยนะ
อันนี้ไม่ได้พูดเฉพาะผู้หญิงด้วยนะ ถ้าเป็นผู้ชายนะก็จะให้พูดอย่างนี้เหมือนกัน
นะ
เป็นแฟนกันค่ะเพิ่งแยกย้ายออกมาค่ะ
เดี๋ยวดูให้
น้องง้อใหม่ทะเลาะกัน
เดี๋ยวมาคุยกันรู้เรื่อง3 วันเนี่ย
ใช่ใช่3 วันนี้เดี๋ยวดีกันค่ะ
เจ้า ต้องไปตาม
น่าจะได้ไปกินอะไรอร่อยอร่อยหมายถึงว่าอาจจะได้ลาภปาก เขาอาจจะมาง้อแบบว่าพาอะไรไปกินกันหรือว่าไป หาอะไรมาให้คุณกินอร่อยอร่อยหรืออะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นไพ่แบบอาหารการกินเครื่องดื่มหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เป็นไพ่ที่แสดงถึงการชื่นชมยินดี ร่าเริงสดใสมีความสุข ความสำเร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
ขอบคุณค่ะ ดวงคุณเนยดีนะคะ
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เหมือนอะไร
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ใครแต่งตาอย่างนั้นนะสวยดี
ไม่รู้
จริงๆหน้าตาน่าจะไม่สวยนะ แต่แต่งให้สวยได้ ถ้าเราโดนด่าเราเฉยๆหรือโดนอะไรกระทบเราเฉยๆไม่ได้ มันเป็นตัวชี้วัดอะไรอะ
ทางธรรมชั้นสูงสุดพิเศษ
ความมั่นคงในทางธรรมโอ้เคยผ่าน
เดี๋ยวดูดิ
มาแพร34มีผู้แชร์นะคะ นิดมีใจให้เราไหมคะ คุณแพร34นิดมีใจให้เราไหมคะ
ก็ลองไปคุยดูก่อนดิครับ
เขาเหมือนกับว่าเขาคุยกับคุณได้อะไพ่ใบนี้ขึ้นอะ ถ้ามีใจเหรอถามว่ามีใจไหมน่าจะมีใจ เพราะว่าพูดกันได้คุยกันได้นะคะ เข้าใจกันดี ถ้าคุณจะคุยกับเขานะ ถ้าคุณจะอะไรอย่างเงี้ย มีใจให้ไหมมี
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
ดูดิท็อป
เห็นนะอาจารย์โอ้แสดงพลังอีกแล้ว
ดู
นะ อาจารย์โอ้แสดงพลังเห็นนะ
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นแล้วนะ
เห็นป่ะ
เอามาแล้ว34
คุณหยกแชร์แล้วนะคะ ความสัมพันธ์กับคนชื่อ ความสัมพันธ์กับคนชื่อชินจะดีขึ้นไหมคะเขาจะทักหาไหมคะอันนี้สองคำถามค่ะ
จะเอาไงอ่ะ ดีขึ้นหรือทักหา
จะ ให้ตอบเรื่องอะไรคะเอาข้อเดียวนะคะ
เจ้าดีขึ้นหรือทักหาโดยอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธาน
คนชื่อชิน ความสัมพันธ์กับคนชื่อชินหนึ่งจะดีขึ้นไหมคะสองเขาจะทักหาไหมคะเอาข้อไหนข้อเดียวนะคะบางทีอาจจะอยากตอบทั้งสองข้ออยากจะให้ตอบทั้งสองข้อแต่ว่า อาจารย์น่ะต้องเลือกตอบข้อเดียวแล้วก็อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคุณอยากให้อาจารย์ตอบคำถามไหนมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นคุณต้อง ถามมาใหม่นะคะว่าคุณอยากจะ ให้อาจารย์ตอบข้อไหนคุณก็ถามข้อนั้นมาหยกความสัมพันธ์กับคนชื่อชินจะดีขึ้นไหมคะ
เอาตรงนะ เมียว
ดีขึ้นค่ะ
โดยท่านอาจารย์โอ
แล้วอาจารย์เขาว่าไง
ก็ดีขึ้นอยู่แล้วอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
คุณเมย์ค่ะคุณเมย์ค่ะแชร์แล้วนะคะลูกสาวคิดถึงเราบ้างไหมคะ
เขาเครียด
คิดมากเลยล่ะคิดมากเลยอ่ะคิดทีไรเศร้าทุกทีร้องไห้ นะคะ นอนไม่หลับไอ้ร้องไห้นี่พูดออกไปได้ไงวะ เมื่อกี้ เหมือนมีใครมาพูด ขอบคุณค่ะคุณหยกนะคะ
เก็บความลับไว้
อะไรอ่ะ
เก็บความลับ
มันเห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไร
เห็นการลงโทษครั้งยิ่งใหญ่
โอ้เนี่ยเหรอ ทำไมเด็กมันไม่เห็นอะไรที่ร้ายกาจอย่างเงี้ย รุนแรงอย่างเงี้ย
ระเบิด จุดระเบิดเฟี้ยง
อันนี้มัน ประทัดนี่
เฮ้ระเบิด
โอ้อะไรอ่ะ โอ้ โอ้
กดแชร์ออกไป
เขาใช้โอดูตอนนี้ได้ยังไงอ่ะ
หมดเวลาแล้วไป
ไหนมาดูดิอะไรกระท่อมบึ้ม จะทำยังไงต่อ โอ้น่าสงสารจังเลย
อ่ะหมดเวลาแล้วโดยมี
หมดเวลาแล้วใช่ไหมดูดิ20 นาทีค่ะ
หมดเวลาโดยท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานกันไปแล้ว